สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ Poona USA ค่ะ วันนี้มาเจอกับเพื่อนๆอีกแล้วนะคะ วันนี้ปูนาพาเพื่อนๆมาเข้าสวนค่ะ มาดูถั่วนะคะ ถั่วดกมากนะคะ เมื่อวานเก็บไปแล้ว1กำค่ะ ถั่วต้นเดียวนี่นะคะ ใส่กระถางค่ะ ถั่วปลูกในกระถางนะคะ โอ้โห ดกจริงๆ ดกได้ใจนะคะ ดูสิค่ะ ถั่วฝักยาวค่ะ พันธุ์นี้มาจากเมืองไทยนะคะเพื่อนๆค่ะ เพื่อนสาวที่เมืองไทยนะคะส่งเมล็ดถั่วมาให้ โอ้โห ทั้งยาวใช่ ทั้งยาวทั้งอวบค่ะ โอ้โห ดูสิ ยาวมากเลย อันนี้จะเก็บไว้ทำพันธุ์ค่ะ เพราะว่า เดี๋ยวถ้าเราไม่เก็บไว้นะคะ เราจะไม่มีพันธุ์ปลูกนะคะ ครั้งต่อไปค่ะ โอ้โห ทั้งขาวทั้งอวบทั้งยาวค่ะ ดกค่ะดกเนี่ยแค่ปลูกกระถางเดียวนะคะเนี่ย โอ้โห ดกจริงๆ
ส่วนนี้
ก็คือพริกฮาลาพีโนหรือว่า คนไทยเขาเรียกพริกจาราพีโนนะคะ หรือว่าคนอเมริกันเขาจะเรียกฮาลาพีโนค่ะ นี่นะคะมันกำลังจะเป็นดอกนะคะ นี่อันนี้เริ่มจับลูกแล้วค่ะ เริ่มแล้วนะคะ โอ้โห งามนะคะ ต้นงามงามนะคะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นพริก ขี้หนูค่ะ เล็กพริกขี้หนูนะคะ เห็นไหมคะ ดกอยู่ค่ะ ดกพอได้เก็บอยู่นะคะ อันนี้จะเป็นพริกกะเหรี่ยงค่ะ อันนี้คือกะเหรี่ยงนะคะ งามใช่ เวลาปลูกพริกค่ะเพื่อนๆค่ะ อย่าปล่อยให้เขาขึ้นเป็นต้นยาวนะคะ เราตัดค่ะ เห็นไหมคะ จะเด็ดนะคะ จะเด็ดช่วง ตอนที่เขากำลังโตนะคะ ปูนาก็จะเด็ดแล้วเขาก็จะแตกออกมาแล้วทำโทษเขานะคะ แล้วเขาจะแตกกิ่งก้านออกมาไม่รู้เยอะแยะเลยนะคะ แตกมาเนี่ยค่ะ มันก็จะแตกขึ้นมานะคะ ถ้าเราทำโทษเขานะคะเพื่อนๆค่ะ แล้วพริกเราก็จะไม่ได้เป็นต้นเดียวโดดๆนะคะ ก็จะแตกกิ่งก้านออกมานะคะ เราจะได้กลายเป็นพริกจากต้นเดียวกลายเป็นพริกหลายต้นเลยนะคะ เห็นไหมคะพริกขี้หนูนะคะ นี่เห็นไหม แล้วก็ดีกว่าเราไปซื้อเขากินค่ะฮาลาพิโน่เหมือนกันนะคะ มันกำลังโตวันโตคืน แล้วก็นี่ มะเขือเทศค่ะ มะเขือเทศก็ดกอยู่นะ สุกเต็มต้นเลยเห็นไหมคะมะเขือเทศค่ะ นี่แหละพี่น้องเอ้ยอยู่กับหัวกับสวนมันก็มีความสุขไปอีกแบบค่ะ ความสุข ที่เรามีกับสวนเล็กๆนะคะ ในต่างแดนนะคะ อันนี้ก็คือผักเม็กเด้อค่ะพี่น้อง ผักเม็กก็มีกินเด้อจ้าปลูกผักหมอกผักเม็กเด้อจ้าพี่น้องเด้อผักไส้ค่ะ อันนี้คือผักไส้หรือว่ามะระนะคะ นี่ค่ะ ปลูกทิ้งไว้นะมันสุกคาต้นอยู่นะ นี่พริกเรากำลังเพิ่งลงนะคะพริก อันนี้เป็นพริกจินดา มันกำลังจะโตนะคะพริกจินดา อันนี้บักเขือนะคะ เอามาลงทิ้งไว้มันกำลังจะโตค่ะ เดี๋ยวต้องรอสักแป๊บนะคะ กะบ่ทนอึดกินอึดอยากดอกพี่น้อง อันนี้กะบักถั่วอีกนะคะ โหเมื่อคืนนี้เก็บไปนะเนี่ย นี่ถั่วค่ะ อันนี้จะเก็บไว้ทำพันธุ์นะคะ ถ้าเราไม่เก็บไว้ทำพันธุ์เดี๋ยวเราจะไม่มีปลูกนะคะ นี่ก็รุ่นใหม่ค่ะ เพิ่งเอามาลงมาปลูกค่ะ หมดรุ่นนี้เราก็มากินรุ่นนี้ต่อนะคะเพื่อนๆ นี่ก็ปลูกทิ้งไว้อย่างนี้แหละค่ะ ไปพี่น้องมาเบิ่งต้นบักตำลึงข่อยเด้อพี่น้อง ตำลึงจังได๋จังให้แตกงามคักงามแน่แต่พี่น้องต้นตำลึงข่อย ตำลึงนะคะ ปลูกง่ายง่ายพี่น้องต้นตำลึงนี่ อันนี้คือใบยะนางเด้อจ้าบักตำลึงมาครอบเบิดเลยใบยะนางเดี๋ยวใบยะนางก็มองเท่งเลยเนี่ยต้นตำลึงมาครอบมาคุ้มมันนี่จ้า สวนเล็กๆน้อยๆนะคะ อันนี้คือบักถั่วอันบักถั่วพุ่มค่ะ แต่ว่าบักถั่วพุ่มเอามาปลูกอเมริกามันขึ้นข้างเด้อค่ะพี่น้อง มันไม่ใช่บักถั่วพุ่มค่ะ อยู่เมืองไทยปลูกเขาบอกว่าบักถั่วพุ่มว่าซั่นนะมาอยู่อเมริกาขึ้นข้างค่ะปูนาก็เลยมาเนี่ยปลูกใส่ต้นบักอันสะเดานี่ค่ะ เห็นบ่คะสะเดาออกแตกยอดแตกโอ้โหออกมาพี่น้องเต็มเลยนั่น สะเดา เอาไปลวก เห็นไหมคะ สะเดางามใช่ไหมเห็นไหม คุณน่ะ ยอดสะเดาค่ะ อันนี้คืออัน กล้วยไม้ค่ะ กล้วยไม้แต่บ่เคยเป็นดอกจักเทื่อพี่น้องปลูกมาบ่ทันเห็นเป็นดอกจักเทื่อ นี่เห็นบ่คะสะเดาสะเดาสะเดาค่ะ สะเดามีดอกด้วยพี่น้องนี่นะมีดอกด้วยจ้านี่เห็นบ่คะ สะเดาเป็นดอกจ้า ปูนาเด็ดไปลวกไปวัดมื้อนั้น เนี่ยเดี๋ยวกำลังจะปลงใหม่ซ้อนผักชีไค ผักชีไคจะได้จะค่อยงามก็ดอกกระเดียอีพี่น้อง งามจริงๆค่ะข่าก็ขึ้นแล้วเด้อจ้าข่าใหญ่เด้อจ้า ผักหวานค่ะ นี่บักถั่วพุ่มคือค่ะพี่น้องนี่ก็คือบักถั่วพุ่มนะคะ แล้วก็โหระพาเนี่ยป่าผักหวานค่ะพี่น้อง เบิ่งเด้อมื้อนั้นเอาอันไปเก็บ อันนั้นบ้านพี่ต้อยมาปลูกมันจะขึ้นบ่ เพิ่นว่าพี่ต้อยบ้านเพิ่นนั่นอันใบชะพูหรือใบพะอีเลิศนี่มันจะคนละพันธุ์เพิ่นว่าก็เลยไปเก็บมาปลูกนี่มันกำลังจะขึ้นจ้ะ นี่พี่น้องเด้อถ้าเบิ่งเด้อจ้าบักถั่วเนี่ย ดกดกเลยพี่น้อง อันนี้คืออันสุกี้นี่ค่ะ สุกี้นี่เป็นหยังคือมาบังต้นบักฮุ่งน้อบัดนี้ อันนี้คือต้นสุกี้นี่กำลังเป็นหน่วย เห็นบ่คะกำลังเป็นหน่วย อันนี้ก็คือต้นบักฮุ่งเสียบไว้เด้อค่ะพี่น้อง เสียบถิ่มไปจังซั่นล่ะจ้า บักฮุ่งนี่ผักฮุ่งแขกดำเด้อค่ะ แล้วก็พันธุ์แขกดำแล้วก็ฮอลแลนด์ แล้วก็ต้นบักพริก มาเสียบต้นบักพริกไว้กำลังขึ้นจ้า โอ้ยพี่น้องอีก 2-3 เดือนนี้บ่ทนกินดอก ผักหญ้าขาหุ่นข่อยนี่มันกำลังสิขึ้นเลยจ้าปลูกพริกทิ้งไว้ ใบโหระพอกโหระพาใบผักอีตู่พี่น้อง มันกำลังแตกขึ้น นี่แขกดำนะคะ ตัวนี้ก็แขกดำ ปลูกถิ่มไว้จังซี่พี่น้อง ต้นบักฮุ่งต้นนี้ปลูกมาเป็นปีกว่าได้พี่น้อง ตอนแรกคิดว่ามันจะตาย อยู่ไปอยู่มาไปซื้อดิน อันดินมาบำรุงแล้วก็ซื้อปุ๋ยมิราโกโกรมา เออเขียวปื้อๆขึ้นค่ะ อันนี้ก็แขกดำกับอันฮอลแลนด์เลยจ้ะนี่ มะละกอแขกดำแล้วก็ฮอลแลนด์ อันนี้พริกกะเหรี่ยงเด้อจ้าคันรอดเป็นว่าสุดยอดพริกกะเหรี่ยง นี่คือกันดกดกเด้อค่ะพี่น้อง ดกอีดีบักฮุ่งพันธุ์นี่ มันจะลูกยาวๆ พันธุ์นี่จำบ่ได้ว่าได้มาจากไส แต่ว่าอัน นี่มาเบิ่งเด้อพี่น้องบักฮุ่งพันธุ์นี่ อัน จักได้มาจากไสดอก จำบ่ได้มันหลายที่ กินแล้วก็มาเสียบเสียบเสียบไว้พี่น้อง มาเพาะเพาะเพาะไว้ ก็เลยจำบ่ได้ว่าได้มาจากพันธุ์ใดเนี่ยตัวนี้ เดี๋ยวบ่ดนดอกอีกประมาณ 3-4 เดือนโอ้ยบ่ทนกินบักม่วง ส่วนมุมนี้จ้า อันนี้ก็พันธุ์ฮอลแลนด์แล้วก็แขกดำนะคะ เห็นไหมคะ มะละกอก็พันธุ์ฮอลแลนด์แล้วก็แขกดำค่ะเพิ่งเอามาลงปลูกเด้อจ้า มันจะรอดบ่ เอามาปลูก อันต้นเดียวแล้วมันก็ตายพี่น้องก็เลยฮะ รวมกันเป็นหมู่ แยกแล้วตาย เนี่ยเลยเอามันลงเป็นหมู่ซะเลยนี่เห็นไหมคะ ปลูกไว้เป็นหมู่เป็นฝูงอยู่แบบนี้จะอยู่นำกันหลายๆต้นพี่น้อง ปลูกต้นเดียวบ่ได้ก็ตายบัดนั้นเอาลงต้นเดียวปลูกบ่ได้ก็ตายบัดนั้นพี่น้องเอ้ย ก็เลยฮึอ่ะปลูกอยู่นำกันเยอะๆจังซี่แหละแบ่งกันกินอาหารไป เดี๋ยวมันก็ขึ้นพี่น้องเอ้ยนี่ บ่ดนดอกอีก 3-4 เดือนเขาก็ได้กินแล้วบักฮุ่งนี่ มื้อนี้ท้องฟ้าปลอดโปร่งปลอดโปร่งเลยมื้อนี้ท้องฟ้าสว่างสวยบ่มีก้อนเมฆเลยค่ะพี่น้องบ่มีก้อนเมฆเลยป๊าด จะมันสิฮ้อนคัก อัน มื้อวานก็ทอร์เนโดอยู่เท็กซัสพี่น้องอยู่ใกล้ๆกับดัลลัส พายุ เป็นตาย้านทีนี้อากาศมันร้อน อากาศร้อนแฮง เดี๋ยวก็ทอร์เนโดเดี๋ยวก็ไอ้พายุ ไซโคลนอยู่สิพี่น้อง บรรยากาศยามเช้าๆเด้อค่ะตอนนี้ก็ประมาณ9 โมงเช้าเด้อจ้า ฮ้อนคักฮ้อนแนวขี้ฟ้าบ่มีเลยท้องฟ้าเบิ่งแหน่ แปนเอิดเลือดอยู่ มันสิฮ้อนคักอีหลีมื้อนี้ นี่ค่ะในอเมริกาค่ะ อยู่ที่ฟลอริดาอเมริกาบรรยากาศนี่ค่ะพี่น้องเด้อขอบคุณทุกกำลังใจที่ เขามาให้สนับสนุนเด้อพี่น้องเด้ออยู่ดีมีแฮงกันสุผู้สุคนจ้า สวัสดีจ้า